ฮัลโหลมุก ว่าไง ฮัลโหล ฮัลโหล สัญญาณไม่ค่อยดีเลยอ่ะ พูดอีกทีสิ ฮัลโหล ฮัลโหลมุก
คุณ
เราอยู่กลางทะเลนะ ตรงไหนก็มีสัญญาณนั่นแหละ
ยุ่ง
หวังดีก็ว่า
แล้วใครขอ
เออไม่คุยก็ไม่คุย
มุก พูดว่าอะไรนะ อะไรนะ บ้านอะ ตกน้ำไหมนะ มหาสมุทร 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 มุด มุด
คุณ เคยกินหอยกลางทะเลเปล่า คุณร้องไห้เหรอ ผมเห็นคุณคุยโทรศัพท์อยู่ เลยไม่กวน เดี๋ยวหาว่าผมเสียมารยาทอีก ผมไม่เป็นไร นี่คุณดูดิ ผมสบายดี ผมขอโทษนะคุณต้องรัก ไม่ร้องนะครับ เช็ดน้ำตาให้
ฉันคิดว่านายตกน้ำอะ คิดว่านายจะไม่กลับขึ้นมา ฉันคิดว่านายจะตายแล้วอะ เล่นแบบนี้สนุกมากป่ะ ต่อให้ฉันเกลียดขี้หน้านายขนาดไหนอะฉันไม่ได้อยากเห็นนายตายหรอกนะ แล้วนายอะ อยากเห็นฉันหัวใจวายตายบ้างไหมล่ะฮะ
ผมขอโทษคุณต้องรัก
บ้านี่
ผมขอโทษ
ปล่อยด้วย
ผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษ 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 ยกโทษให้ผมนะ